มาจากไหนวะเนี่ยลีโอครับผมเฮ้ยโคตรไก่ไซย่าปะทะเฮ้ยตัวนี้อีกแล้วนี่มันบั๊กหรือเปล่าเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกแล้วนะครับผมหายกันไปนี่สักพักกันเลยใช่ไหมสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้เห็นพลังของเจ้าไก่โคตรซุปเปอร์ไซย่านี่เป็นร่างสุดท้ายกันไปแล้วใช่ไหมเรียกได้ว่าเป็นไก่ที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการอัพเจ้าไก่เพนกันต่อนะครับผมด้วยเงินที่เราเก็บมานิดหนึ่งแล้วก็อาจจะมาเล่นเจ้าไก่ซุปเปอร์ไซย่าเล็กๆน้อยๆกันอีกนะเริ่มต้นที่ด่านแรกครับผมขอเปิดประเดิมด้วยไก่ซุปเปอร์ไซย่ากันก่อนโคตรไก่ซุปเปอร์ไซย่าปะทะเจ้าไก่ดำโอ้โห enchant ซะด้วยแม่แบบนี้นี่เก่งกาจครับผมเฮ้ยเสมอ โอ้โหแต่ก็ตีเราไม่เข้าเรียบร้อย เลเซอร์ทำลายล้างถึงเวลาของการเปลี่ยนตัวกันนิดหนึ่งนะนี่อายัมอาคาชุกิโอ้โหเจ้าไก่เพนที่ไม่ได้เจอกันนานสองร้อยยี่สิบห้าล้านตอนนี้ค่าพลังนี่เทียบกับเจ้าไก่ซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้เลยนะทุกคน <laughs> ได้เวลาอัพเลเวลเจ้าไก่เพนเลเวลหกเออจะไป แม่พี่เก็บเงินตอนนี้ก็เหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านอัพได้สบายๆอยู่นะอีว่าแล้วก็อัพไปเลยอืมเอาให้แบบว่าพลังเต็ม ปั๊บปั๊บปราบใช้เงินไม่เยอะโอเคออร่าเขียวๆเหมือนเดิมลองกลับมาเล่นไก่ที่ไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดกันบ้างโอกาส เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นล่ะวิเจ้าไก่เพนปะทะเจ้าไก่สายฟ้าครับผมมาเจอพลังเฮ้ยแรงดึงดูดเออหุยเลือดหายไปครึ่งเดียวแต่ล้มเจ้านี่ได้ในคราวเดียวครับผมสุดยอดงั้นก็ได้เวลาอัปเกรดเลเวลถัดไปกันเลยเจ้าไก่เพนเลเวลเจ็ดจะไป ออร่าเขียวเข้มข้น ดูสิเพื่อนโอ้ยเขียวแบบว่า <laughs> แม่เป็นแฟนต้ากันเลยนะเนี่ยเอาละตอนนี้นี่ เอช พี ขึ้นเป็นหลักแสนส่วนค่าอื่นๆนี่ยังไม่เท่าไหร่นะอัตราการคิ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะสุดๆเปลี่ยนด่านนะผมเลเวลเจ็ดกันแล้วโอกาส เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ้าไก่เพนปะทะไก่เหลือง enchant เฮ้ยดูเลือดของมันสิมากกว่าเราอีกป่าจะชนะได้หรือไม่มาดูกัน พลังอุ้ยกลมๆอุ้ยโอ้ยมันเตะเราไม่เข้าตาแรกเปลี่ยนด่านนะผมแล้วก็ขอลองสู้ออนไลน์กันนิดหนึ่งตอนนี้จะบอกว่าเป็นเวลาตีหนึ่งคนออนไลน์ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ คนตีหนึ่งคนเริ่มจะน้อยแต่ก็ลองสู้ดูนิดหนึ่งเฮ้ยเจอคู่ต่อสู้ตีหนึ่งครับผม <laughs> โอ้ยไก่ลูกเจี๊ยบเลเวลเจ็ดหืมพลังนี่ค่อนข้างสูสีอายัมอาคัตชุกิปะทะสุดยอดไก่น้อยเออทักทายกันหน่อยอืม hello แล้วก็ ลุย เจ้าไก่พลังสูสีว้าว โอ้ย ตัวนี้นี่พลังโคตรแกร่ง สู้กับไก่ลูกเจี๊ยบธรรมดาเลเวลเท่ากันนี่ชนะได้เลยนะ โอ้ยได้เงินเยอะเปลี่ยนด่านนะผม แล้วก็ได้เวลาอัปเกรดสามร้อยสิบห้าล้าน จัดไป เลเวลแปดแล้วเพื่อน อุ้ยดูตอนนี้สิ Attack แล้วก็ Defense ขึ้นหลักแสนกันแล้วนะ ว่าแล้วก็อัพอัพเข้าไป ปั๊บปั๊บปราบแม่ถ้าอัตรา critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้โคตรแข็งแกร่งแน่นอนสามร้อยหกสิบล้านแม่เงินของเราจะอัพได้ขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันโอกาสวิ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวพิเศษนี่เจ้าไก่เพนอายัมอาคาชุกิเจอกับไก่ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าใครจะเป็นฝ่ายชนะวันนี้ลุย ว้าวสลายร่างพระเจ้าวิไม่ยอมตายครับผม ไม่อุ้ยสูสีเลือดครึ่งนึงอ้าวโอ้โหพ่ายแพ้พระเจ้าไม่ critical เอื้อ ตายเลยนะขอดูหน่อยสิยังเจอไก่พระเจ้าอีกหรือเปล่าหายไปแล้วคราวนี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าไก่เพนปะทะเจ้าไก่ขาวโอ้โห โดนเราแน่นอนแม่ตัวนี้กระจอกเฮ้ย one hit รีบ level up เก็บเงินให้ได้เยอะๆเปลี่ยนด่านนะผมเครื่องบินแล้วก็ตอนนี้เจ้าไก่เพนเลเวลเก้าว้าว เหลือเงิน หนึ่งพัน กว่าล้านนะผม ความเก่งแบบก้าวกระโดดสี่ร้อยห้าล้านนะผมอุ้ยน่าจะอัพได้อีกประมาณสองทีเราอาจจะเห็นเจ้านี่เป็นเลเวลสิบไปก่อนละกันนะสำหรับใน part นี้ออร่าเขียวเสมอต้นเสมอปลาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อู้เจ้าไก่เพนปะทะเจ้าไก่บอลจริง ขนอกฟูเหลือเกินว้าวสะท้อนพลังตดเรียบร้อยรูตูดตัน <laughs> ก็ถือว่าปราบศัตรูได้อย่างว่องไวเหมือนกันมาสู้ออนไลน์ครับผมเฮ้ยเจอไก่ยมทูตเลเวลเท่ากัน เฮ้ยค่าพลังเราเหนือกว่าน่าจะชนะเจ้าไก่เพนปะทะไก่ยมทูตแห่งความตายเปิดตัวอลังการเหมือนเดิมฉันจะมาเก็บเกี่ยววิญญาณแกที่เครื่องบินอ่าฮะตายซะเถอะสะท้อนพลัง <laughs> โชว์พลังไปนิดเดียวอุ๊ย ตายแล้วยังพูดได้ด้วยนะอ่าเจ้าไก่เพนเลเวลสิบ ออร่าเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นต้นพลังบวกครั้งละแสนละเพื่อนความเก่งกาจกำลังจะมาเฮ้ยอัพได้อีกหนึ่งแต่ก็น่าจะไว้ก่อนค่อยไปเก็บตังค์เพิ่มโอกาส เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าไก่เพนปะทะเจ้าไก่ม่วงโอ้ พอออร่าเป็นแบบนี้นี่ยังกับจักระอือหือสุดยอด level up สวยๆดูเลเวลตอนนี้ สามพันหกร้อย ครับผมแม่ทุกคนนี่เลเวลเท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะมาสู้ออนไลน์ครับผมอุ้ยเจอเจ้าไก่ ไร้ขนเลเวลยี่สิบเฮ้ยพลังโหดเกินเจ้าไก่เพนปะทะเจ้าไก่ไร้ขนโอ้ยเพิ่งออกมาจากเขียงไก่ตรงนี้หรือเปล่าลุยตายซะว้าวเราเนี่ยแหละ อย่างน้อยก็ตีมันเข้า <laughs> เลเวลยี่สิบมันห่างไกลเกินไปสู้ออนไลน์อีกทีนึงสิโอ้ยคราวนี้นี่ไก่ <laughs> เหมือนเดิมเลเวลแปดน่าจะมีสิทธิ์ชนะแล้วนะเจ้าไก่เพนของเราอ่างั้นแบบนี้ก็หัวเราะล่วงหน้าไปก่อนเลยละกันฮ่าฮ่าตายซะเถอะเพื่อนอย่าพลังผลักลงดินแล้วก็ไปขึ้นเขียงซะเถอะสำหรับเจ้าไก่เพนของเราพอเพียงเท่านี้ก่อนนะเฮ้ยอยากจะได้เจ้าไก่โฮคาเงะตัวนี้เหลือเกินน่าจะเป็นพ่อนารูโตะใช่ไหมเสียดายแต้มไม่พออืมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัพพวกตัวนี้กันบ้างเจ้าไก่ไซตามะกลับมาสุดยอดไก่น้อยของเรากันสักนิดหนึ่งนี่เล่นให้หายคิดถึงโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่ต้องสืบโคตรไก่ไซย่าปะทะโอ้ยไร้ขนตัวที่สามแล้วเพื่อนลุยอย่า ทีเดียวเออมาให้ขัดหูขัดตาจริงๆเปลี่ยนด่านนะผมสู้ออนไลน์เลยจ้า ดึกๆนี่จะเจอกับไก่เทพขนาดไหนโอ้ยเจ้าไก่แดงครับผมเอาละเพื่อนโคตรไก่ไซย่าปะทะไก่แดงนี่เจอไก่ที่เทพที่สุดนายคงจะสู้ไม่ได้สินะอุ้ยทักทายด้วยคนนี้น่ารักว้าว ขออนุญาตต่อยครับผมโอ้ยขออนุญาตเผา ถือว่าสู้ได้ดีที่สุดแล้วนะคู่ต่อสู้คนถัดไปจะเป็นยังไงเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยลีโอครับผมเฮ้ยดูพลังสิโคตรไก่ไซย่าปะทะเฮ้ยตัวนี้อีกแล้วนี่มันบั๊กหรือเปล่าอย่าบอกนะคนนี้แฮกเจ้าตัวนี้มาสู้เฮ้ยต่อสู้อย่า โอ้ยเอาเฮ้ย สุดยอดไก่น้อยเราเกมค้างไปเลยครับผมโอ้โหเจอคู่ต่อสู้คนนี้ อุ้ยดึกๆไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยเงินของเราเหมือนจะลดหรือเปล่านะไม่แน่ใจสุดยอดไก่น้อยของเรานี่ถึงกับพ่ายแพ้เป็นไปได้ยังไงโอ้โห ไม่เจอแล้วนะเจอเป็นเจ้าไก่ดำสวัสดีเพื่อนเมื่อกี้นายเจอกับไก่แปลกๆหรือเปล่า แม่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ถ้าเคยเจอบอกด้วยนะ แม่และทุกคนเคยเจอแบบนี้หรือเปล่าพี่เจอเป็นรอบที่สองแล้วเนี่ย มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นบั๊ก <laughs> โอ้ยลูกเจี๊ยบธรรมดาครับผมโคตรไก่ไซย่า ปะทะลูกเจี๊ยบม่วงโอ้โหออร่าม่วงนี่สวยดีนะเนี่ยแล้วก็ทักทาย I love you ขอบคุณมากฉันก็รักนายเหมือนกัน <laughs> กูดไฟแม่ต่อสู้ได้ดีเยี่ยมสำหรับลูกเจี๊ยบธรรมดาทำได้ดีแล้วนะก็ยังไม่เจอคู่ต่อสู้คนเดิมเจออะไรวะเนี่ยเจ้าไก่หินอย่า ลุยไฟกระเด็นเผาผลาญตัวเองตัวสุดท้ายแล้วกันนะคราวนี้นี่ Underwater อุ้ยปิดฉากด้วยไก่ซามูไรเห็นเห็นอยู่ใครจะเป็นฝ่ายชนะสุดยอดไก่น้อยปะทะไก่ซามูไร ใครจะเป็นฝ่ายชนะไม่ต้องสืบว้าย ฉันโหดกว่า เรียบร้อยไปสิ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับใน part นี้ก็เรียกได้ว่าแปลกใจจริงๆเลยนะ มีคนเอาเจ้าตัวนี้มาเล่นกันอีกแล้ว ก็สำหรับในคราวหน้าเดี๋ยวพี่จะเก็บเงินแล้วก็มาอัปเกรดตัวอื่นๆเพิ่มเติมกันให้แบบว่าครบๆไปเลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีเก็บเงินทำตอนหน้ากันต่อนะแม่ใน part นี้มันจริงๆสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ